อันนี้คือลงพื้นที่ที่พร้าวนะคะอำเภอพร้าวกัลยาณิวัฒนาแล้วก็อมก๋อย แล้วทีนี้เนี่ยคือ เวลาลงพื้นที่เพราะว่าเราจะต้อง เหมือนบอกว่าสิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ยมีความสำคัญยังไง เพราะฉะนั้น อย่างแรกอ่ะมันคือองค์ความรู้ที่เขาควรจะรู้ นะคือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชาวบ้านบนดอยก็จะ รู้แค่ว่าอ๋อมันมีอย่างนี้ มันคือน้องเชอรี่เสร็จแล้วมันสุกมันคืออย่างนี้แล้วคือ ทั้งหมดตรงเนี้ยคือไม่รู้แล้ว แล้วเวลาเขาขายอะค่ะเขาจะขายแค่กระสอบละ10 บาท
อืม
20 บาท
ขายถูกเนาะ
แค่นั้นก็คือจะมีพ่อค้าคนกลางหรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อหลวงอะไรเงี้ย
อืมพ่อหลวงเนี่ยนะ
ก็คือจะมาถึงสวน แล้วก็เก็บเป็นกระสอบคือแค่นี้เลยเนี่ยเชอรี่แล้วก็ไปขาย อย่างเงี้ยค่ะทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าชาวบ้านเขามักจะมองว่ากาแฟอ่ะ มันออกปีละครั้ง พอมันออกปีละครั้งแล้วมันเหมือนไม่คุ้มอ่ะในขณะที่ทำไมล่ะฉันปลูกพริก เยอะสุดก็7 ครั้ง8 ครั้งที่ได้ตังค์ถ้าใส่สารใส่อะไรเข้าไปใช่ไหมคะแต่ทีนี้แล้วกาแฟแล้วมันยังไงอะไรเงี้ยเขามองไม่เห็นภาพ ทีนี้เวลาขึ้นดอยอะค่ะก็ต้อง บอกเขา คือบอกเท่าที่บอกได้นะคะ ว่าทั้งหมดทั้งมวลของกระบวนการทำกาแฟอะมันมีอะไรบ้าง ซึ่ง ประเด็นก็คือว่าถ้าเขาเก็บมาดีอะ เชอรี่ได้ตัวดีๆมาเนี่ยแล้วส่วนใหญ่จะถึงอยู่แค่นี้ค่ะ แค่เก็บเกี่ยวแล้วก็เอามาตาก เท่านั้น ส่วน มาคั่วมาอะไรจนถึงปลายน้ำต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยคือ ในส่วนตรงเนี้ยเขาจะยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะต้องมีในส่วนของอุปกรณ์ ในส่วนของเครื่องคั่วหรืออะไรเงี้ยองค์ความรู้ต่างๆที่มันจะต้องมาแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็จะประมาณนี้ได้ถึงแค่นี้ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ เวลาขึ้นดอยทีเนี่ยก็คือ จะต้องขนอุปกรณ์ทุกอย่าง เท่าที่จะเอาเป็นที่จะเท่าที่เป็นไปได้เอาไปให้เขาดู ว่ากาแฟจริงๆแล้วอ่ะในส่วนของต้นที่คุณมีอยู่ตรงเนี้ยในส่วนที่คุณมีอยู่ตรงเนี้ยสุดท้ายอ่ะมันคือ ผลออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ทำการบดทำการแบบดริปกาแฟให้เขาได้ชิม
อืม
แล้วก็ ให้เปรียบเทียบระหว่าง 3 in 1 ที่เขาทานฉีกซองกรอกปากดื่มน้ำตามกับไอ้ที่
อ๋อ ก็คือ
ทำออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง ว่ามันมีความแตกต่างยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลากลางคืนค่ะ เวลาคุยกับชาวบ้าน
โอยไปคนเดียวเหรอคะ
มีทีมค่ะมีทีมไปค่ะเพราะว่ากลุ่มนี้คือคัดมาแล้วว่าฟังภาษาไทยรู้เรื่อง
มีทีมอ๋อ อืม
แต่ถ้าหากว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะก็คือจะมีน้องที่แบบเดินไปเดินมานี่แหละคอยบอกให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เนื่องจากว่าทำในงานของ สมเด็จพระเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยคือท่านก็จะเน้นในเรื่องของ การรักษาป่า แน่นอนว่า พวกแบบปุ๋ยเคมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะพยายามจะไม่ให้ใช้แล้วก็ควรจะงดด้วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกเขาว่าถึงแม้ว่ามันจะได้เยอะขนาดเนี้ยแต่มันไม่ยั่งยืน มันไม่ดีต่อดินประเด็นก็คือว่าลูกหลานคุณนั่นแหละจะมีปัญหา เหมือนอย่างที่คุณปลูกพริกคุณปลูกแบบมะเขือเทศแต่คุณใส่ อัดยาไปเต็มขนาดนั้นอะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณเป็นมะเร็งใช่ไหมอะไรเงี้ย